ป๊าทางกระเห็นอี่พอจัดเต็มหมอนี้พี่น้องอเหลียงเบียเข้ามาปั่นเขาเฮ้ยมือชุด้าย <c oughs> สบายดีพี่น้องวะทุกคนได้ยินข่าวว่าเขาชิมว่าปั่นเข่าแล้วก็ให้เห็ดนกินไหวท่า มื่อนี้ก็เลยสิตเตรียมต้มเป็ดกับปลาเป็ดเนาะมากระปาดค้าหรอพี่น้อยคั้วมันตอนแข็งๆนี่สือมาเมื่อวานนี่เป็ดเป็ดก็ขึ้นราคาเลยพี่น้องเสมอนี่ยังปัะธานมีไผยมาจากคนมื่อนี้เป็นมื่อวันที่วันที่สิบสองนะพี่น้องเดือนสิบเอ็ดแม่นบ่ยังถามเดือนพี่น้องอยู่ได้ เอาแต่สีนมันพี่น้องสีนมันแบ่งไว้ลำยังบรได้กินแบบแสบคักๆเด้มือนี่บอกก็ผนสื่อมาเป็ดกะโตหน่อยโวดนะสีนมันบลายมือนี่ก็เลยวะสลากพักคักก่อนฉันสื่อมาสองโตพอดีเนาะตัวเดียวนี่ยังบุป a n ได้หันบุอิ่มบังเทื้ก่ะหลดปั่นเขานะพี่น้องถ้าเจ้ามาบางเทื้ยเขาจะก็กินเขาบอลใหม่แล้วเพราะว่ามันมีรายงาน หมอหักก็ฝดจดจวดแล้วพี่น้องเอาะอสิไข่มะขามขาดต่เกือเนาะมีไงปวดบ๊อบนี่น้ำมันมันก็หลาบแสบพี่น้องขันต้่มเนี่ยบุกข้าบุกิน พอเราเกลือมาีอแม่ลงใส่บาดพี่น้องข้าวบกกันนะคะเมื่อบาแต่เมื่อวานนี้พอแล้วมานอนม่บาเราเมียเล่านะเขาไม่อยู่ผุน <c oughs> <c oughs> ได้หลายเติอบอยูน่นะทุกคนแต่ว่าสิตตบในกระดูกมันนั <c oughs> ่นแหละสิทธิ์มันในอยู่ในพว่วงอันนี้บัดเราใ <c oughs> ส่เกลือลงไปพี่น้องต้มเป็ดใช่ตะเกือหลับใช่ตะเกือกระเซบแล้วนะอันนี้คือผูดสิน้นหลายผุดบาทุกคน <c oughs> จุ่มลงไปเลยนำพลังผดงามๆเลือแต่กระดูกมันบันี้นะแถบสิบุไม่สิยนเลยเอ,อกระดูกกระต้มแมพ้แมาแบะบาจ๊ะฮะมา แล้วเอาเอาเจ้าของบุเยเห็นออกหน้าหึงฮะเออมคือเป็นนอนเหงาปวดมันอุ่นจ้ะ คาชิมาตอนนั้นใชพผอหลดฝ่าอ๋อทำหลดพี่น้องคาบมูมาก,ก็ดีแล้วฮาก็ะเห็ดน้ากินจะบอกขามาเถียงมาจังเนาะนี่เขาวสวยแล้วเหากับกระตุ่มปิดกระดูกมันพี่น้อง ต้มไปเลยเอพอดีเต็มหมอเนาะ <c oughs> มาแต่เสาๆพี่น้องรักก็ได้แต่เสาๆก็เพราะเสายู่ไี่รอหรอกประมาณแปดโมงนี่แหละแต่ว่าเตรียมเครื่องเตรียมของกดีนจนพลาดกันแท้นาหยานบทันรถเขามาปั่นเขา ยัน้าเจ้าหิ้วเขานะมาต้มเป็ดสีสุกแล้วพี่น้องยังโมเห็นหลดมาเนี่ตอนนี้ก็เก่าโมงเสาร์เก่าโมงอะดินี่แม่บอกว่ามาเห็ดกินตั้งแต่หกโมงเสาร์กระชัา,างเนาะไข้โควิดท่านเขาจมหิ้วเขา ไปเก็บมากอ๋อกัอนไปโหลดมาแล้วพี่น้องตุมเป็ดน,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 น้องก็กำลังสุกพอดีเลยม,มันสุกแล้ว เสีสุโคมหลับบัวกลมกลใส่มาฝักฮะพี <Huh? S 1> <laughs> ่เต้เอฟซีกลมกใส่มาฝั่แล <c oughs> <c oughs> แสบบอมอนี้บ่มจ้จชิมน้ำเหะเจาเบ่งในสองเรนะออเออก็เดียวว่าเดไกิน กบก็คือว่าถ <Yes. s Elliott ills> ือแฉ่ถือว่าถือจะเว้นดจนนี่ถือยบกควบแชเลยอานี่นี้ไปเอ็มบีเห็นไหตัวนั่นกมันรวยใช้เสือนะคือว่าคอเสือแต่นดนเลยสองเดือนเลยเสือขาเท้าเท้ยมุีบอกห้ไห้จะบอกมีแล้วิ่ได้ตกมีมันจะโฆษณาท่ากินเดือน้ไปบ้านนั่นบ้านนี้บมีมี่จะไปหาบัาเอาแต่กว่าี่ได้กินเดือ ขึ้นเป็นเองจตอนนี้เราทะวะะะั้นบ่นนขึ้นเนี่ยแมนรดเขา่คนละคันบ่อค้นรดคันใดสะรถคันนี้นะเออมันตายบ่ขึ้นลถทันจ้ตามนนนันเป็นนังส<อ>ะงองเอตายอยู่อีแม่วันทันจ้าปั่นหองไอแอนบ่แล้วบ ไ่แล้วแล้วยุสแหม่บบแล้วบ่แล้วและทหารไผ่มมีว่างันบบแล้วจะคันนะเขากละว่ายยมคืนคนละคัน้องยาแอนนมาพัด้วยเจ้ามันหลุดผ้เด็มค้อปั้นบ่แล้วร้าน้มัมีใ่จานมีายเขามากตายสุดแล้วัแล้วจบเจอไรปซื้อปีก้อนปุ๊บปีเขามากูญกับเขามี มอมากมแก่มาแก่ <hi> ัมาอยูก <hey. S 3> um. ันน <"H ook, S 2> um ี ga, so ้ไ oh, ด um ้ย um. so ูก so uh, sure ันรวยปีน um. ึงได้ยักปีหนึ่งได้ยักสอบหาสัมกบปีนั้นท่านสอบหกร้อยเจ็ดรอยมดแล้วมันมันกับ่นสอบท0นสอบีมนมนกับสองร้อยึึงเออปีนี้ได้สองรยนึงบ่สองสามร้อยเนี่สุดสุดเออเาร้ โหลดบลรยายนี่โหลบันเขานะจะคันนะแถวนี้หาหกคันป๊าเชกชิลาแม่เป็นงอมาดูมแม่แล้วก็ยังอีกคนยยพันคนยัยท้าสมกระดูก คือหลับพี่น้องลับเป็ดลับมันมีแต่นมกอนเลือดกินเขาเขาเศร้าเขาซว,วยพี่น้องหลับเป็ดกับตมเปดิเขาเข้ากเป็ดเาเก่ายังเือหลเลืกินเลือดเปล่าก็เป็นฮากินเราจ้าหิวเขา Uhm. ป้าทางกระเห็นอีพ่อจัดเต็มหมอนี่พี่น้อง ogi, เลี้ยงเบียเข้ามาปั่นเขาเฮ้ยมื่นจุดท้ายในการน้องมีไปกินอีพ่อมาซุมอีพ่อมาซุ้มลูกสาวอ่ะเขาบอกเคยเห็นเราื่อจักเถื่อพอคั่วเราแสแปแห้งพี่น้องเอ้ยดีใจเขากินจนเกี่ยมเสแปรบอกเออแสแปตีนมัน ตนาสิต้มแต่ตีนต้องใครกิน <laughs> อนี้ก่นนเน่มเนะอะอนหยอกแค่เซร์่ล้อเออลืมเนาะมาหลุนกันพี่น้องว่ามอนี้ชัดเขาจะก,กระสอบเบิ่งจากลัางเบียร์แล้วถ <laughs> ้าก,ก็เคยเห็นอีพ่อซืาอเบียร์่า <laughs> ตกาจเลยล่า <laughs> กกว่า่าฮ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 ่าสิกินอยู่าฮ่เห็นเ่าา่าฮ่าฮ่ม่ อีแม่บ่ร์สีอบ่แมวอย่างว่าไงแล้วมื่อซุ่มแล้ตัวอ้าวกาก็ยังหัเมื่อซุ่มเด็แต่เก่าเคยเห็นเราสื่อมาโอเคเราทุกคนมาหลุนกันว่ามือนีแสด้เขาจะกระสอบเนาะเพราะว่าเป็นหอบสุดท้ายแล้วปั่นเข่ามือนี้แต่ก็คนแล้วก็ขึ้นนอนบ้านวันนี้นะแต่ก็เราอาศัยขุดเขาขึ้นล่างมาเลยนี่น่ารักนี่ขอแล้วพี่น้องคนเขาแบบ าางกินเดี๋ยวฮสิกินเอาปกินโซฟเสก็เด้นในกินเฟส้ปัาเด้อดกินก่น <c oughs> อ,อนเาวนกล่วยพอดีเลยพี่น้อง บบมียังเบึงยังเขาไปเห็ดยังนี่นะมอนยังคือเป็นอนีรเขาไปยูยังยังนี่นละ่ะเขาไปยง <laughs>

มาลุนกันทีได้จักกระสอบร้านนี้นะเขาเกี่<อ>ยวเฮากะคืดอยู่อ้าวสามชิบหาไปมันลื่นหมูสามสิบสองสามชิบหา 8, 32, อันนี้นะไม้เทงอายุเขาบอว่าว่าเจ้าสามสิบหาเลยบอกเขานั่นนี่ได้สามชิบหาเออเดียวว่าเจ้าสามิท น้องคอยเดกน้อจะได้เจ้าเก้าอะไดจ๋กกสอบแล้วสาวนีนะสามสิบ้าแปดดิเศ้าไปเศร้าเท่าไมไม่มีตัวเลขเช้าเจ็ดเช้าแปดเช้าแปดสอบชาแปว่ะชาแปว่ะเช้าแปดสอบอีพ่อว่ะเศร้าเศร้าเดยว่าน่คนลง แตงใดก็มางหล่นกันพี่น้องอันนี้อันนี้เขาปลูกด้วยนี่ผาดบเบิด์มาขึ้นนี่ผาดเบิดนีนะพี่น้องยันซ้ำเขียนโม่อยู่มาขึ้นเนี่ยมันกับผาาไงายแต่ว่ามันเด็กปะลุยแบบนี้อันนี้เพื่องอันนี้ไหวนะฮานะาเพื่องเน่ยจักมาันจักกองหนึ่งสองสามสี่กองนี่ นี่นี่นะเขานะเพื่อ,องลายแห้งเจ้ตออกเลยอ้อาจาบ่อยเออมัดเลยบอกเออก็ว่าชิจ้าไห ทั้งงเพิ่งกบกสีมาตักตาดบโหเนาะรถข้าเจ้าตายมาขึ้นนี่นะสีบบแล้วตามตัวทั้งเพิ่งนี่ดิเห <c oughs> ็นขาวบอรอกห <c oughs> ลักกข้ากตา,ามเขาบิวไปเท,ที่ยงพี่น้องลมพัดมนนาอนีล่ะจะเอียงเกีเ่ยวเขา,เาแล้วแล,ล้วลมหนาวมาจะเก่าก็ไม่ได้ลมหรอก นับเพื่อความมั่นใจตัวเองหนับกว่าในใจสัสี่ัห์อารเขาปลูกบได้ร่วมกันบกกับสองสัตว์สัตสัหน อัวห่าสงเอจโอ้ยไม่ถือไมถึกไปลานลยมันอยากเวิดแต่เนาะไปจมือก็บ่เมื่อัแล้วเนาะผมบานเขาคัมันอยากเวิรดนีว่าได้พอนทายกันาวไเมื่อเนี่นะได้ไลก็หมู่กับเฟืองอะไรพี่น้องเลอาหารงัววาต้นงกินอัดไว้ให้นองตกินเย่ยเลไปยอัหมือนาย ใส่เลยตมตั้มตั้มตั้มโอ้หยนขายเวอสน้องทำไมกองใหญ่ด้ มัดแล้วละพี่น้องถอดแล้วแล้วก็บคนคือรถบันนี้องคันชวนบอกเอ้ยย่างอยู่รถหนึ่งแหมืนเนาะเป็นแบบย่างรีสิ่หลังไงย่อแล้วนะใจประสงค์แหละนี้

ก็แมนถืกแอลนะเบาเหนื่อยแล้วเคนเขาขึ้นเหล่าน้ำมวนพี่น้องพวกเขาแล้วเขาเมื่อนี้แดดระเตอร์แล้วมีแต่ต้อเฟื่องเหมือนทั้งทึ่งน่าเขาเนาะเขายังยังอยู่่ะเขาจะคนตำสนันยไปจะไปเบิ่งเหล่าเขาเขาวัดสิได้ลายสันใดปีนจั่วเขาเรือเหล่าเราประทัก เซาแปสิย่อรถอีแตนมันก็ใหญ่เซสิย่อรถอีแตนแอวสิบ่ฮักบ่เด้ึบบ่ขึ้นบ่ขึ้นึบบ่ขึ้นอ้ายนน้องเ็บลังึบึบโอ้ไ้่ันมันสิเ็บล่ะ ยักไมไาบ้นบ้านจ้านอน้อยนี่บ่จะว่าวคอยเลยบ่จะว่าวอนเลยบ่บ่าวไปคือคอยเจ้าคือกันวันที่สิบเก้าบุญบ้านคอยขึทันว้าเด้อว้าเด้อเราอเออว้าวเลยได้นี่เรื่องเราเรื่องเบียร์ต้องซื้อไปเราซื้อแต่เงินไปพอเลโอ้ชี้เขาไ้แล้วย่อเขาให้น้ำเราอะกินเขาซองขาบแลวย่อเขา คบ้ามันลดนะจะกุงจิเนียไปทางใดยันห้ยแถวปากแยงเต็มบุดรดคือแหงแต่ก็เอาแบบปิ้วรูไปล้าไอ้ขี้เขาดุหนึ่งสองส่งอ่กคยตอบชุดทยตับแกงไปแต่พี่บอกเปนยังไงโอ้เขาแล้วจงเหีย อ,อ,บอบสาจ้อมปินสอกจุดท้าย <c oughs> <c oughs> แล้วเราตุกคนปเอาขึ้นมาไหวอยู่เราปนี้ขอบใจละลายขอบใจละลายย่ออย่างันมีอีกย่อลงย่อข,ขึ้นมา <c oughs> จะถ่ายกล้องปีนี้แหละพี่น้องคนเขาว่าเหล่าเลยบ่ายเด็ก็มีแต่เมื่อนอนบัตรคือบรรยากาศอยู่หน้าปันไดเนาะเพราะว่าคนเขาขึ้นเหล่าเลยแต่ว่าอีแม่กับอีพ่อยังนอนอยู่เมื่ออื่นจึงซืเมือ่อนอนบัตรเราวันนี้เป็นวันสินดับมาจมเขาขึ้นเหล่ากันเออขอมาไลน์น่ะเนาะมาสวยไลายๆกับ นกกินได้นี่นะตัวนี้ถอ,อ,อกก็ไว้ในตลางนั่นตัวนี้ไวไ้ในเหล่าคือเ่าเขาเรือเหล่าเขาแบนเรือเหล่าแล้วพี่นอ้องนันนีนะ่เอาลงมาไหวหลุมเวลาซีมันจะงางเรือเรือลิ้น เขาเลี้เลาไปใสกับไปไกลบัวด่ายังขลักเอาขอไปขายตัวนี้ตัวนี้ถอดไว้ในเแล้วพี่น้องบลอนด์บก็แค่น้ามาอีกสองหลอดกันเลนจะไว้ตารางบลเนด์เอาไว้ใส่เมื่อก่อนเต็มทำไรก็ใส่ไปพอได้เกลือลงกระจาบเลยพี่น้องเกลืออยู่ครูปี Hãy thì cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video thì là cái gì นำคนเขาขึ i, no he er he er. He er ้นเหล่าน้ำมวนพี่น้องพอแล้วเขาแล้วน้ำเลยจนปากบวกมือนี่นะบวจักมวนหรือบวมวนแหละเบียกต่อเนื่องมากเมื่ออื่นท่านก็สิแดดผักก่อนเออพี่น้องลืมมืออื่นนี่สิแดดออกงานอยู่งฮะงานนบวชอยู่มั้บวชกินงานใหม่งานงางงานแล้วเบิดแล้วพี่น้องอ่ะนะก็คือเขาที่เอามาไว้ วกว่ายันไก่กินเดี๋ยวมาเบิ่งทางเราชิลล์หล่นหล่นเรือเต็มเรือพอดีบอกก็เราไปอันคนขาวซอยบอต้นบอต้นตะลังซีลมเดิมๆลมป้าพอดีหล่นเลยนี่แหละพี่น้องที่มาของคำว่าเขาเรือเหล่าก็เรือดีได้ทั้งลุมนะก็เต็มแต่ละสองปีแล้วพี่น้องตั้งแต่หน้ามีดำหน้าใหญ่ใหญ่ เขาเรือเหล่าทุกปีแต่ว่ากัปีกายปีนี้นะคายนําปีการในบทขายเปนไดเนอ้เองี่แล้วพี่น้องกําลังใจของชาวนาก็คือเวลาแลวเขาไหลน้ำคนเขาขึ้นเหลนะ่าเนาะได้เขาลายคือเห็นเลยค่ะดีใจอุ่นใจเนาะเพราะว่าขั้นตอามีเขาอยู่เหล่าเต็มเหล่านี่คือแบบอุ่นใจเที่ยงว่าขาสิบบมีเงนินมีคำกันมีเข,ข,ขาเต็มเหล่าก็ดีใจไนะดจนะ้พี่น้องอบัานพี่น้องไปจจกได้นะปีนี้มันมโนทุกคนคอมเมนต์มาบอกสู่กันฟังอ่ะเลยบัตสลัดปีนี้กะบขั้นแบบว่ามันโบแหลงนะพี่น้องแหลงแล้วเขาตาย อดีตได้หลายกว่านี้เนาะแต่ว่าปีนี้เขามันแรงคือ้อย่างพี่น้องเห็นนั่นแหละก็ได้เขาประมาณนี้ก็ชือว่าหลายเลยทุกคนอันนี้ก็คือแบบบานเท้ากับผู้ได้ก็แล้วเขาไปหลายหลายกว่าท่านแล้วพี่น้องบานเท้ากับตอนนี้ก็คือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเขาจะแล้วเขาแล้วน้ำนะแล้วเราคิดนี้ก็ไปกันเลยทุกคนแล้วแล้วเนาะเขาหน้าปีนี้ปี2000สองพันสองพันอย่างเราพี่น้องสองสามแมนบอกพอกันปีหน้าสองพันสี่ว่าอดได้หลายบพาะเนาะพี่น้องตลาดการเก็บเกี่ยวปีนี้ก็คือได้หลายเกินขาดเนาะ ขอกันใหม่คิปหน้าทุกคนไปแล้วเด้อบ๊ายบายสำสีกินปุ๊บอไปก่อน